สวัสดีครับ วันนี้พบกันตอนเย็นครับ วันนี้เรามาพักผ่อนครับวันนี้ พักผ่อน นี่ครับ <laughs> ซึ่ง พรุ่งนี้เช้าผมจะมาต่อนกครับขออนุญาตพูดภาษากลางนิดนึงครับวันนี้ พรุ่งนี้เช้าจะมาต่อนกบริเวณรอบๆนี่ครับที่พักครับ <laughs> พรุ่งนี้เช้าวันนี้มากับครอบครัวครับนี่ครับ ไม่ร้องไม่ร้องลูกไม่ร้องนี่ทายาทไก่นกเขาใหญ่ครับนี่ <laughs> ไอเด็กอ้วนนะนี่ครับ วันนี้พาครอบครัวมาเที่ยวครับ <laughs> พอดีติดเจ้าโชคดีด้วยครับวันนี้ เดี๋ยว นั่นไงลูกเอ้าสวัสดีกล้องก่อน ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราเจอกันอยู่ไหมครับวันนี้ขออนุญาตพูดภาษากลางครับผม หนึ่งคลิปเนาะวันนี้จัดไปครับผม ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ ไปครับ สวัสดีครับ วันนี้พวกผมไก่นกเขาใหญ่ครับวันนี้เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ วันนี้พาครอบครัวพักผ่อนครับ แต่ถือโอกาสติดเจ้าโชคดีมาด้วยครับวันนี้ผมขออนุญาตพูดภาษากลางหนึ่งคลิปนะครับ สภาพหมายโดยรวมก็เป็นทุ่งนาครับป่าทุ่งนา เดี๋ยว เช้าแล้วครับตอนนี้เวลา 6:15 น.ครับ วันนี้ผมจะมีเวลาเล่นอยู่แค่ถึง 8:40 น.นะครับ ชั่วโมงกว่าครับ รอลุ้นครับว่าเจ้าโชคดีจะขันหรือเปล่าครับหรือว่า เราจะหมานไหมครับวันนี้ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพหมายโดยรวมครับ ครับสภาพหมาย กำลังเช้าครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็นกป่าขันเต็มนี่ครับที่ผมจะไปเล่นนี่ครับจุดที่เราพักเมื่อคืนครับอยู่นี่ครับ นู่นครับหลังนู้นครับไฟนู้นผมพัก เมื่อวานตอนเย็นขันอยู่นี่ครับตัวหนึ่งครับเสียงเล็กครับ อยู่แท่งน้ำนี่ครับ หลังรีสอร์ทเลยครับนี่ หลังที่พักเราครับเดี๋ยวผมจะไป เอาเจ้าโชคดีไปปักไว้ตรงนู้นครับ ไปครับลุ้นๆด้วยกันครับ เดี๋ยวไป หาที่ใส่ก่อนครับ ทางนี้ก็มีที่เล่น ภาพหมายโดยรวมประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมันใส่ตัวที่ผมเห็นเมื่อวานครับ มีโอกาสครับตัวนี้ครับ เพราะว่านกอยู่หลังรีสอร์ท นี่ครับหลังที่พักเรานอนอยู่นี่เมื่อคืน พาครอบครัวมาเที่ยวครับ ขออนุญาตพูด ภาษากลางหนึ่งคลิปครับวันนี้ จัดไปครับพี่น้องรอลุ้นครับรอชมครับว่าเราจะหมานหรือเปล่าครับวันนี้ ไปครับ ครับเจ้าโชคดีขันแล้วครับตอนนี้ครับอยู่กลางจอแล้วครับตั้งกล้องเลยครับ โยนหานกป่าแล้วครับ รอไปได้ประมาณสัก มัน 6-7 นาทีครับค่อยขันให้ ขันโยนหาครับ ลุ้นๆครับ ตัวไม้เราเสียงเล็กครับที่มันอยู่ตรงนี้ครับนี่แท่งปลาน้ำตรงนี้ครับ เมื่อวานผมเห็นบินตีอะไรมานี่ครับ ต้นไม้นั้นแล้วก็มาต้นน้อยๆต้นเล็กๆนี่ครับ นกเราอยู่ตรงกลางจอพอดีครับ ลุ้นๆครับ นกป่าขยับมาแล้วครับ หันแล้วครับหันแล้วครับ ขยับมาแล้วครับ น่าจะขยับมาต้นเล็กๆนี่ครับนี่ นั่นครับเสียงกลาง เสียงกลางกับเสียงเล็กขยับมาแล้วครับลุ้นๆครับ โชคดีขันโยนไปครับ ไป ลุ้นๆนะ มีโอกาสครับ ดึงแล้วครับดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว ขันโยนนะครับ ลุ้นๆครับ นี่ครับตัวหนึ่งคันนี้ครับเสียงเล็กกุกเดียวครับขาลมดีดี ใหญ่ครับ ตัวนั้นไม่ยอมมาครับ อยู่ต้นนู้นไม่ยอมมาครับ ย้ายดีกว่าครับเวลาเดี๋ยวเวลาหมดก่อนครับ ตอนนี้ 7:30 ครับ ภาพบรรยากาศ ว่า อยู่นู่นไกลๆนู่นนู่นไม่ยอม โชคดีโผล่ไว้ 4-5 ดอกครับ ไม่ยอมขยับมาเลยครับ ย้ายครับ ที่พักเราอยู่ตรงนู้นครับ นี่ครับที่ต้นนี้ครับนกไปครับย้ายครับครับ ไปกันแบบเร็วๆครับหลักนี้ นู่นบินขึ้นนู่นแล้วครับ2 ตัวนั่นๆนกเขาใหญ่ครับ นี่2 ตัวนี่อยู่นี่ก็มีครับ ลูกหรือเปล่าลูกนก เสียงเรียกอยู่นี่ครับ มาใส่ตรงนี้ทีแรกก็แล้ว นกเยอะเลยครับตรงนี้ ไล่ขาไล่คูกันไม่ดาวนี่ ผมจะใส่ตรงนี้ครับ นู่น2 ตัวครับไปแล้วอีกแล้วครับ ครับเป็นฝูงครับ โอ้นี่นกคุ้มครับนกคุ้ม นี่นกครับอยู่ที่ ปักตรงนี้ครับพี่ มองมาเหมาะเลย เสียงไล่คูกันอยู่ ขันอยู่ต้นนี้ครับลุ้นๆครับล่วงแล้วครับล่วงแล้วครับ ล่วงลง2ครับป๊าบป๊าบหน้าขึ้นครับเอา ลุ้นแพ็คคู่ครับตัวหนึ่ง ลงที่นะครับไม่ลงหน้าขึ้นครับ โชคดีคูแล้วครับ หน้าขึ้นนะครับตอนนี้ครับ ขยับไหมขยับไหม ตัวนึงร่วงลงไปข้างล่างครับ ยังไม่บินขึ้นมาครับเสียงเล็กครับ ครับโชคดีครูใหญ่ครับเอา มีลุ้นครับ สมานไหม ครูใหญ่ครับเอา ยังไม่โดนครับไม่เข้ามาตรงหน้าขึ้นครับ ลงอยู่กับขอบครับมาอีกตัว ล่วงลง2เลยครับเมื่อกี้นี้ รอลุ้นครับพี่น้อง ครับไม่ขยับขยับแล้วโอ้ยเดินออกไป ไม่โดนครับ ขยับเข้ามา ครูใหญ่ครับเจ้าโชคดี ลงไม่สู้ครับ2 ตัวเลยครับ ปึ๊บขยับขึ้นมาไม่ขยับครับมานี่ครับตัวหนึ่งครับ ตัวนี้น่าจะนกเขาไฟครับ ขยับไหมสู้ไหมไม่สู้ครับ น่าจะตัวเมียครับ โชคดีครูใหญ่ครับเอา ครูใหญ่ครับเอา ไม่ได้ไม่ได้ ลงไม่สู้ครับ ตัวหนึ่งเรียกอยู่ข้างๆนะครับซ้ายมือนะครับไกลๆแล้วลงหน้าขึ้นครับเนี่ยครับมีโอกาสครับ ครูใหญ่ครับครูอัดเข้าไปครับอัดเข้าไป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 ลูก ไม่โดนครับ โดนหรือยังครับไม่โดนครับ ไปนะไปเดินเข้ามาเดินเข้ามาเอาคูเยอะ ตัวหนึ่งอยู่ขวามือครับ คูใหญ่ครับเอา โชคดี <laughs> ลงไม่สู้ครับน่าจะตัวเมียครับลงครับ ตัวมันสู้ไปไหนหมดเอาเดินมาแล้วแบบนี้มีโอกาส มีโอกาสครับ ครับเรียบร้อยไหม ไม่โดนครับ ลานผมทำกว้างครับ โอ้ยน่าขึ้นครับตอนนี้8 โมงแล้วครับตอนนี้ครับ ใกล้ได้เวลากลับแล้วครับเหลืออีกครึ่งชั่วโมงครับ หลังที่สองครับ ไม่โดนครับ ลงไม่ เกือบถึงหน้าขึ้นครับ ไม่ขยับ ก็จะหมดแล้วครับ โอ้ครับลุ้นๆนะครับ4 นาทีแล้วมียาวเกินไปครับ เดี๋ยวชมกันยาวๆเลยครับตัวนี้เอาเดินมาแล้วครับเดินมาแล้วครับมีโอกาสครับ เดินมาแล้วก็มาหยุดครับ ไม่สู้นกต่อครับ เอาคูใส่ครับเอา ไกลอยู่ครับ ไม่ได้ยินเสียงครับ แต่ผมตั้งกล้องไว้อยู่ครับ คูใหญ่ครับเจ้าโชคดีครับเอาอัดเข้าไปลูก ไม่โดนครับโดนหรือยังครับไม่น่าจะโดนครับ ยังครับเดินเข้ามาเดินเข้ามา นั่นแหละเดินเข้ามาอีก ตรงนั้นตรงขึ้นเลยครับมามีโอกาสครับ ไม่โดนครับ คูใส่แล้วเอ้า ชมกันยาวๆครับคลิปนี้ครับ ชมกันยาวๆเลยครับ ช็อตนี้ครับ ส่งไม่สู้เลยเหมือนจะขยับเหมือนจะรู้ขึ้นครับนกตัวนี้ ขออนุญาตพูดภาษากลางนะครับคลิปนี้ ปุ๊บลงไกลนู่นมีตัว จะมีตัวลงมาอีกไหมครับ โชคดีขู่ใหญ่เลยครับ ครับขยับเข้าไปตัวนี้ลงไหมบินหนีครับ ตัวนี้น่าจะนกเขาไฟครับเมื่อกี้นี่ ไอตัวที่ลงน่าจะตัวเมียครับลงไม่ขู่ครับ ลงไม่สู้นกต่อครับ โชคดีอาจใหญ่เลยครับ หากินเฉยครับ โอ้โห ยัง เหมือนจะเขย่าเข้ามาหน้าขึ้นแต่ก็ถอยหนีครับนะครับไม่โดนครับ ไม่โดนครับโอ้6 นาทีแล้วครับ ยาวเกินครับเดี๋ยว หายนกกระปูด นกกระปูดมาครับหาย นกกำลังมา อย่านะอย่าวิ่งใส่นกต่อนะ นกกระปูดครับโอ้โหแม่งเอ้ยมาจากไหนวะ โอ้โหขอโทษใช้คำหยาบ โอ้นกกำลังมาครับต้นนั้นแล้วครับ โอ้ ได้กลับแล้วครับ โอ้โหนกกระปูดแม่งมาจากไหนเพราะว่าอยู่ดึงดีๆทำไมหยุด โอ้โห เซ็งเลยครับ นกกระปูดมาแต่ไหนไม่รู้ แขกไม่ได้รับเชิญมาแยกโอ้ เสียงเล็กมา นี่นะครับเข้าต้นนี้แล้วเมื่อกี้นี่ โอ้ ไปหมดแล้วครับ โอ้โหนกกระปูด แยกย้ายเลยครับ อ้าวนกเขาจะว่าจะบินลงไป โดนไหมนั่น ลงมั่วนะโดนนะ อย่าลงมั่วโดนนะ นกเขาชวา โอ้โห ลงสองตัวเมื่อกี้ไม่ได้สักตัวตั้งกล้องมาอยู่ครับ น่าจะมีอะไรเด็ดๆให้ชม นะครับ โชคดี ทำลานกว้างเกินครับ ทำลานกว้างครับนก เดินมาเห็นคลื่นไม่กล้าเข้าครับ นกเดินมาแค่นี้ ทำลานกว้างไปหน่อยครับ ลงนี่ครับ พอได้คูเลยนกครับโอ้ กีนกกระปูดบินขึ้นมาตรงนี้ครับ ไปครับกลับครับ หมดเวลาแล้วครับ ทำได้แค่เสียวครับวันนี้ ไปครับผม จะได้ขอตัวกลับบ้านหน่อยครับวันนี้ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์เพื่อให้กำลังใจกันนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตพูดภาษากลางครับ <laughs> อาจจะดูขัดๆหน่อยแต่ก็ ฟังไปเถอะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเจ้าโชคดีทำได้แค่เสียวครับวันนี้ไปครับ